อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ไปทิศทางเหนือประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองทั้งสิ้น สิบเอ็ด ตำบล มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบหก ไร่ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยหก ไร่ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดแปด ของพื้นที่ทั้งหมด โดยมีผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทั้งสิ้นกว่า เก้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน พืชเศรษฐกิจหลักของอำเภอพร้าวได้แก่ ลำไย มะม่วง โดยมีพื้นที่ปลูกลำไย ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสิบแปด ไร่ ให้ผลผลิต ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบแปด ตันต่อปี พื้นที่ปลูกมะม่วงกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ไร่ ให้ผลผลิต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ตัน เกษตรกรจำหน่ายผลผลิตกระจายสู่ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ เช่นประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และมาเลเซียเป็นต้น ซึ่งการส่งออกผลผลิตไปยังต่างประเทศนั้น ผลผลิตของเกษตรกรจะต้องผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร หรือมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ครอบคลุมการผลิตสินค้าเกษตรอย่างครบวงจร ตั้งแต่ปัจจัยการผลิต กระบวนการการผลิต การเก็บเกี่ยว การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การบรรจุหีบห่อ และการขนส่งการผลิต แต่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอพร้าวจำนวนมาก ยังไม่ได้รับการรับรอง จี เอ พี เนื่องจากพื้นที่ปลูกของเกษตรกรเป็นพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ทำให้การขอรับรองการผลิต จี เอ พี เป็นไปได้ยาก ประกอบกับเกษตรกรยังไม่เห็นความสำคัญของการผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี จึงทำให้เกษตรกรขาดโอกาสทางการตลาด สำนักงานเกษตรอำเภอพร้าว ดำเนินงานส่งเสริมการยกระดับมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรเห็นความสำคัญของการขอการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี พืช ร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน รับสมัครเกษตรกรผู้สนใจ ประสานงานกับหน่วยงานในระดับท้องที่ และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อรับรองการใช้พื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ของเกษตรกรในพื้นที่ ให้เกษตรกรผู้ปลูกพืชในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ สามารถขอการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ได้ พร้อมกันนั้น สำนักงานเกษตรอำเภอพร้าว ยังทำหน้าที่ส่งเสริม และถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตร ทั้งมาตรฐาน จี เอ พี และมาตรฐานอินทรีย์ แก่เกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งสามารถสร้างการตื่นตัวและเห็นความสำคัญในการยกระดับมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตรของตนเอง ปัจจุบันผลผลิตสินค้าเกษตรของอำเภอพร้าว ได้รับการรับรองแหล่งผลิต จี เอ พี แล้วกว่า สิบหก ชนิด รวมพื้นที่ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี แล้วทั้งสิ้น สองพันสามสิบเอ็ด แปลง พื้นที่รวม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบหกจุดสี่ ไร่ จากผลการดำเนินงานส่งเสริมการยกระดับมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร ส่งผลให้เกษตรกรที่ได้รับมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร ทั้งมาตรฐาน จี เอ พี และมาตรฐานอินทรีย์ ได้รับโอกาสในการจำหน่ายผลผลิตของตนเองในตลาดที่กว้างขวางขึ้น สร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น